จบมามามาจบด้วยกันค่ะลิลลี่มา
มีหมดมีหมด
นี่แต่น่า
จับ สาธุ
จับลิลลี่
อ่าป้าสอนทำไมไปอยู่ไกลจังเลย
ก็จับกันได้อยู่
โอเคอ่ะ
สาธุสาธุ
ทุนนี้
สาธุสาธุคุณโยมนั่งโซฟาเลยนะ
นั่งนี่เลยก็ได้
เอาตำแหน่งไว้ให้อยู่
ตำแหน่ง
เออ
มานั่งตำแหน่งบทมานั่งตำแหน่ง
คุณโยมลูกชายนั่งก็ได้ลูกชายนั่งก็ได้ใกล้
ได้
แม่หนูนั่งล่างนี่แหละ
เออหนูขาแข็งแรงอยู่
สาธุสาธุ
อ่าอ่ะ
วันนี้คุณโยม ศิษย์วัดป่าใหญ่ได้มาทำบุญหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปรคือนางสาวที่ ทิติพันธ์ บุษราคำวงศ์ถูกนะ ได้มาทำบุญกับบาทพร้อมด้วยครอบครัว ประจำวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงองค์ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองอุบล จึงดลบันดาลให้ครอบครัว บุษราคำวงศ์คือนางสาวพิทแทนทิติพันธ์ บุษราคำวงศ์ พร้อมด้วยครอบครัวขอมีพระมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ
สาธุ
คุณตาพาลูกหลานว่านะโมสามจบนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามนะอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอ โนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนปันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวรานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายภัตตาหาร
ขอถวายภัตตาหาร
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็น
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่ เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และการงาน
พร้อมถึงทรัพย์สินเงินทอง
สินเงิน
อะหนึ่ง ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้
บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุโมทนาบุญกับตระกูลบุษราคำวงนะโดยการนำของคุณยายทั้งสองท่านอายุก็หกสิบเจ็ดสิบกว่าแล้วจะแปดสิบแล้ว
แปดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบสอง
อ๋อแปด แปดสิบจนนั้นแปดสิบสองจนนั้นก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกแล
อันนี้แปดสิบ้สี่แล้ว
ว เจ็ดแปดสิบสี่
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่จะแปดสิบห้าแล้วน่ะ
เอาไม่ได้เก้าสิบสี่นะกันสี่แล้วก็ก็ร้อยสี่ปีไปเลยนะลูกหลาน
ค่ะ
สาธุ